สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้แม่อ้อยพามาเลาะวัดอีกแล้วนะคะ พอดีหลวงพ่อให้นำปัจจัยที่จะร่วมสร้างถนนนะคะ มาร่วมสร้างถนนที่ทางเข้าวัด ป่าห้วยดินปุ้น อยู่ที่ตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่อ้อยจะจัดเมนูที่จะขึ้นถวายจังหันก็คือ น้ำพริกมะขาม แต่ก่อนที่เนี่ย แม่อ้อยก็ขอพระอาจารย์แล้วว่าขอโยมขอมะขามนี้ไปทำน้ำพริกเพื่อ ทำขึ้นจังหันค่ะ น้ำพริกมะขามนะคะ ดูนะคะว่าเขาฝักใหญ่แค่ไหนนะคะ ใหญ่มาก <laughs> หลังจากที่เก็บลำไยเสร็จเราก็มาเก็บมะขามกัน นี่มันจะเป็นมะขามยักษ์นะคะ เนี่ยดูฝักแห้งเขาปีที่แล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ยฝักเขาใหญ่มาก เนี่ย นี่ของเป็นมะขามฝักปีที่แล้ว นี่นะคะ เนี่ยฝักใหญ่มากเลย เนี่ย เมนูที่เราจะจัดไปทำบุญก็คือน้ำพริกมะขามหมูสับ อร่อยมากเขาบอก นี่ค่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ นี่นะคะ เมนูเรา นี้เรามาเก็บพริกขี้หนูนะคะอันนี้มันเกิดธรรมชาติ เนี่ยหลวงพ่อให้มาเก็บ เอาไปทำน้ำพริกมะขามพอดีเลยค่ะ ดูนะคะ
บุญต่อบุญนะเนี่ย
นี่ โอ้โห มาวัดได้ครบทุกอย่าง ไม่เก็บอย่างเดียวคือกลับระเบิด <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเอาเม็ดแก่ๆมันไปปลูกมั้งเนาะ โอ้ยทีนี้นะ
คือมาสวยแต่
เรามาวัดนะ พระอาจารย์อนุญาตทุกอย่างเลย <laughs> บอกว่าให้เก็บได้ทุกอย่าง ยกเว้นเก็บกับระเบิด <laughs>
ไม่ต้องมากู้ให้เขาเจ้
เนี่ยพริกขี้หนูนะ เนี่ยไม่ว่าจะไปจัดเมนูนี้นะคะ น้ำพริกมะขาม <laughs> พี่นาลีดูขันพี่จิ๊บมีแต่ใบ เนี่ยแล้วเราเก็บนะไม่เห็นจะมีใบเลย
จี๊ด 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 ถ้าทำอย่างนั้นมันจะจิ๊บหายได้เลยเก็บอย่างนั้นนะ
หลังจากที่แม่อ้อยไปเก็บมะขามมานะคะ ทีนี้ ก็จะมาจัดเมนูนี้เลยค่ะ น้ำพริกมะขามนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมะขามนะคะ เนี่ยเป็นมะขามยักษ์ที่แม่อ้อยเก็บมานะคะ นำไปล้างทำความสะอาดเอาขนที่เป็นสีน้ำตาลเขาออกนะคะ ก็ล้างออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ นี่นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ หอมแดง 1 ขีดครึ่งนะคะ กระเทียม 1 ขีด วันนี้แม่อ้อยใช้กระเทียมไทยนะคะ จะได้หอมๆ พริก 1 ขีดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะปิ 1 ขีด หมูสับนะคะ 3 ขีด ส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาโขลกตัวนี้กันก่อนค่ะ พริกกระเทียม คือโขลกทุกอย่างเนี่ยรวมกันให้หมดเลยค่ะ วันนี้แม่อ้อยขอใช้ครกนี้นะคะ เพราะว่าใช้ครกหินเนี่ยมันจะไม่พอ เพราะว่าเราทำปริมาณเยอะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอโขลกให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ น้ำพริกของแม่อ้อยเนี่ยจะต้องเผ็ดแบบรสชาติจัดจ้านค่ะ เพราะว่าแม่อ้อยใช้พริกขี้หนูนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้ามะขามอ่อนก็ไม่ควรที่จะพลาดนะคะ เมนูนี้นะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่กะปิลงไปเลยค่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย โขลกไปโขลกมาชักจะเมื่อยแขนละ เสร็จนะคะ แม่อ้อยจะนำตัวนี้ลงค่ะ หมูสับนะคะ โขลกลงไปเลย ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักส่วนผสมส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แม่อ้อยขอโขลกมะขามก่อนค่ะ ถ้าเอามะขามลงไปโขลกพร้อมนี่ เขาจะไม่ค่อยแหลกค่ะ เพราะว่าเราทำปริมาณเยอะ ขามกันเลยค่ะ เกลือ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมะขามเราเนี่ยค่ะ ก็จะดำนะคะ เกลือแม่อ้อยใส่ไป1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอโขลกให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่แม่อ้อยตำมะขามละเอียดละ ทีนี้เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ ลงมาคลุกกันใหม่นะคะ เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ กว่าจะเสร็จ คือมันไม่สามารถจะคลุกละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปคลุกกันตอนผัดนะคะ ก็ได้ระดับนี้ค่ะ ว่าครกเขาใหญ่มาก เนี่ย เครื่องแน่นขนาดนี้ถ้าไม่อร่อยก็ให้รู้ไปสิคะ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปผัดค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะนำเครื่องที่เราโขลกไว้อะค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เนี่ยมะขามนะคะ เวลาที่เราโขลกถ้าเราใส่เกลือลงไปเนี่ยเขาจะไม่ดำนะคะ นี่ค่ะมะขามจะไม่ดำเลย ปรุงด้วยตัวนี้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ไว้ใส่ไปก่อนค่ะ2 ช้อนนะคะ การปรุงรสชาติไม่มีข้อจำกัดนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบรสไหนนะคะ จัดได้ตามชอบนะคะ แล้วก็แม่อ้อยจะเพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะผงปรุงรสปลายช้อน นี่นะคะ มะขามยักษ์เราเปรี้ยวมากเลยค่ะ ขอปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ เพราะมะขามเราเปรี้ยวโดดมากเลยค่ะ ปลา3 ช้อนนะคะ แม่อ้อยขอเติมน้ำตาลไป1นะคะแม่อ้อยเติมน้ำตาลทรายนะคะ ปรุงจนกว่าเราจะได้รสชาติที่พอใจนะคะ ที่เราชอบก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ น้ำพริกมะขามของเรานี้จะไม่แห้งมากนะคะ เขาก็จะมีความฉ่ำๆอะค่ะ ขอชิมรสชาติอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ แต่ขอบอกว่าเผ็ด เผ็ดจัดจ้านมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ให้ลดพริกลงนะคะ ของแม่อ้อยจัดแบบขีดหนึ่งเลยค่ะพริกขี้หนู แต่กินแล้วสะใจอะค่ะ อร่อย โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำพริกมะขามแสนอร่อยของเรานะคะ ทำกันง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ กินแหนมคู่กับไข่เค็มนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ